เมื่อมนุษย์เกิดกายสืบพงสายเผ่าพันธุ์เป็นมนุษย์เท่ากัน แบ่งชนชั้นอยู่ใหญ่ ยากจนหรือมั่งมีต่างกันที่ตรงไหน เกิดมาแล้วดับไป ใคร อยู่จนนิรันดร์ หากชีวิตสดใส ใส่ใจไว้อย่าฝัน อย่าเพลินหลงปลื้มมันอาจจะพันกลับกลาย หากชีวิตอับจน ต้องอดทนคิดคลายอาจจะพบจุดหมายภายหน้ามีหน
ขอบคุณพี่ลาดนาเปงด้วยครับขอบคุณมากมายเวียงฮาลมแรงแล้วเนอะฟังมินก็เริ่มตกแล้ว
จากแต่เหลือ อะไร
ขอบคุณมากมายขอบคุณช่างเดย์ครับผม SSC Home ขอบคุณ
ฝากเอาไว้ให้หลัง
ช่างสว่างพร้อมทีมงานด้วยนะครับคุณดารุณีตัดเย็บนะฮะ
ชื่นชม หรือเกลียดชัง
บริจาคน้ำดื่มเข้ามาด้วย
เทิดทูนหรือ
สวัสดีทีมงานขับแมนด้วย
ประจานภาพชีวิตมากมายเกิดแก่เจ็บตายทุกวัน
วันนี้ย้ำกันดีๆแค่ไหนแค่นั้นเนาะ
เกิดมาแล้วร่วมกัน
ผมอยู่หลังวัดหนองบัวเงินเรียนเชิญในประชาได้เลย
ใน โลกอันวุ่นวาย
เอามาร่วมทำบุญกันครับ
ภาพ ชีวิตมากมายเกิดแก่เจ็บตายทุกวัน เกิดมาแล้วสร้างสรรค์
ในบ้านฝนตกมีลมแรง
พลันโลกใบนี
เวียงเชียงรุ้งฝนตกขนาดเลย FC ร่องบัวทอง
้ครอง
สนใจฝากเลี้ยงเด็ก3
ความ
เดือน 3 ขวบ อำเภอเกาะจันทร์จ้ามาโทนี้เลย ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกท่านด้วย <laughs> ฝนไม่ตกครับวันนี้ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกอาจจะย้ายที่เนาะ สวัสดีครัวลุงไก่รายการตัวครับผมเมียด่ายังมาอยู่เนาะ เอาป้าจันรายการตัวสวัสดีจ้า เอาเรียนเชิญเข้ามาร่วมทำบุญกันในป่าช้าได้เลยเจ้าสาธุบุญครับผมหมูสดแม่ลอยปากขามด้วย
เดี๋ยวรอรับ น้ำพริกลาดในเต็งนะครับ เดี๋ยว อ่านในเต็งได้เข้ามา
คิดถึงพริกลาบข้างในครับผมใครจะลาบพริกลาบเนื้อต้องเจ้านี้เท่านั้นฝากไว้ด้วย พริกลาบนายเป็งนะครับของโอท็อปอำเภอพานเลยของสุดยอดอำเภอพานมาเมืองพานเมื่อไหร่ต้องได้กินพริกลาบนายเป็งไม่ว่าจะเป็นแบบแผงนะครับ หรือแบบเป็นกิโลนะฮะฝากกันไปด้วยพริกลาบนายเป็งพริกลาบที่ขึ้นชื่อที่สุดในอำเภอพาน ฝากกันไปด้วยจ้าต่างจังหวัดสามารถสั่งได้นะครับผมเดี๋ยวท่านไหนอยากได้ทางแชทเข้ามาเลย สวัสดีแม่กุหลาบปะปิ้งรายงานตัวครับผมนี่ก็รายงานตัว สาธุเจ้าซุ้มไก่ครับผมนครฟาร์มรายงานตัวสวัสดีจ้า วันนี้ขอบคุณมากมายขอบคุณพริกลาบนายเป็งด้วยฮะ ลาบเนื้อลาบหมูลาบควาย ฝากไว้ด้วยพริกลาบนายเป็ง แค่ควายเดินผ่านก็ตกใจพริกลาบแล้วพี่น้องเอ๋ย ชาวหนองบัวฮะช่วยกันแชร์ด้วยนะฮะ FC ทางบ้านหนองบัวทั้งหลายที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่ ขอบคุณมากมายฮะช่วยกันแชร์ไปด้วยคนละ1แชร์2แชร์ แชร์ออกไปให้ญาติพี่น้องต่างจังหวัดได้ดูแชร์ออกไปให้โลกได้รู้แชร์ออกไปให้เพื่อนได้ทราบ ว่าป่าช้าแห่งนี้ครับผมชำรุดทรุดโทรมต้องการความช่วยเหลือนะฮะระดมทุนกัน ย้ำกันอีกทีทุกบาททุกสตางค์นะฮะมอบให้กับป่าช้าแห่งนี้ 100% ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายอยู่กันที่นี่2 คืนนะฮะ วันไหนริมกงรายงานตัวเด้อมาแล้วเจ้าสมุทรสาคร ร่วมทำบุญเข้ามาขอบคุณสสวิสารเตชะธีรวัฒน์ขอบคุณสสยิ้มด้วยจ้าร่วมทำบุญกันเข้ามา ฝนตกแล้วจ้า วันนี้อยู่ไหนอยู่บ้านหนองบัวฮะ กัลยาด้วยหนอแน่นอนใบเฮบ บ้านราดกัน เท่าหัวเขานี่ไงหวายเลย ฝนไล่ชัน <laughs> ฝนตกฟ้าห้องขนาดครับในเวียงเชียงรายขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยขอบคุณท่านที่ยังเหนียวแน่นกันเนาะ คิดจะลาบข้างในฝากไว้ด้วยครับพริกลาบนายเป็งนะฮะสินค้าโอท็อปอำเภอพาน ท่านไหนมาอำเภอพานแล้วไม่ได้ชิมพริกลาบนายเป็งถือว่าพลาดฮะ <laughs> เอาฝนตกก็ดูอยู่จ้า เอาวันนี้วันเกิดอวยพรให้ด้วยเหรอ <laughs> แต่ก็ วิ่งว่าตามคำขอครับ พี่ปุ้นฝนมาตกกระเจ้ากำลังเริ่มตกแล้วโรตีน้องน้ำปอเรียงสวัสดีจ้า ไก่ระยอดครับผมติดตามจ้าขอบคุณมากมายฮะ ทยอยจัดให้ทุกบทเพลงนะที่ขอกันเข้ามาครับผม <laughs> เฮ้ยใจเย็นๆเนอะ เวียงเชียงรุ่งฝนเริ่มสาดละใจสีร่องปะทองไก่ระยะรายงานตัวครับ มาละเจ้า64เอวรายงานตัวครับ ฝากกันไปด้วยครับช่วยกันแชร์ไปสายบุญทั้งหลายอำเภอพานเราจะไม่ทิ้งกัน อ้าวชื่อจินตนาด้วยเดี๋ยวพี่เบอร์เดย์ให้ฝนเริ่มตกแล้วจ้าจัดให้ลุงปังขอบคุณช่างเนครับ สวัสดีแม่กุหลาบปะปิ้งด้วย ท่านไหนอยากร่วมทำบุญนะครับเลขที่บัญชีหมู่บ้านผมขึ้นไว้บนหัวโพสต์เลยให้กำลังใจดีเจ เลขที่บัญชีด้านล่างปักหมุดไว้นะฮะช่วยกันแชร์ใหม่อีกทีนะครับผมฝากด้วยช่วยกันแชร์ใหม่อีกทีเนาะแต่กี้พอดีฝนไล่ฮะยอดแชร์ตะกี้มันเลยหายไปเลย <laughs> เย้แชร์ออกไปให้ลูกให้หลานต่างจังหวัดได้ดูแชร์ออกไปให้พี่ให้น้องเราได้ดูฮะว่าป่าช้าบ้านเราข้างในมันชำรุดทรุดโทรม ฝนตกเห็นแล้วขอบคุณสาวสวยแสงอรุณให้ช่วยแชร์เลยขอบคุณจ้า สาธุจ้า บอกเคยแท้ <laughs> บอกเคยแท้อี
เมื่อมนุษย์เกิดกายสืบพงสายเผ่าพันธุ์เป็นมนุษย์เท่ากัน แบ่งชนชั้นอยู่ใหญ่ ยากจนหรือมั่งมีต่างกันที่ตรงน้ เกิดมาแล้วดับไป ใคร อยู่จนนิรันดร์ หากชีวิตสดใส ใส่ใจไว้อย่าฝัน อย่าเพลินหลงปลื้มมันอาจจะพันกลับกลาย หากชีวิตอับจนต้องอดทนคิดคลาย